สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับแล้วก็มีตัวเลขดังนะครับ ป้าย แดงนะครับเป็นทะเบียนรถของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าฮือฮากันทีเดียวนะครับ อาจจะเกลี้ยงแผงไปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับ เอาละครับมาดูกันที่เรื่องราวแรกกันก่อนนะครับเป็นเรื่องราวของอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับ อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับ อยู่ที่แคแถวนะครับนครปฐมนะครับ เอาละครับก็ อ่างนะครับงวดของวันที่ 1/7/64 นะครับก็ เห็นตัวแรกนะครับแอดมินอาจจะมองเป็น783นะครับ อันนี้ตามความรู้สึกของแอดมินนะครับมองเป็น783นะครับแต่จริงๆตัวข้างบนเนี่ยอาจจะมองได้หลายลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็น983 783นะครับ983 783รวมถึงตัวกลางนะครับถ้าดูดีๆอาจจะเป็นเลข6ได้นะครับ แต่แอดมินมองว่ามีชัดอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวท้ายนะครับ น่าจะมี3แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะมองได้อย่างที่แอดมินบอกนะครับเป็น9ก็ได้เป็น7ก็ได้นะครับตัวแรกนะครับ รวมถึง2ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น963 763รวมถึง263 283นะครับ เพราะว่าตัวแรกนะครับนี่ครับดูดีๆอาจจะมองได้ หลายลักษณะนะครับ รวมถึงตัวที่2นะครับ เนี่ยครับอาจจะมองเป็นเลข2ก็ได้นะครับ263ก็ได้283ก็ยังได้นะครับ เนี่ยครับ283ฉะนั้นแล้วนะครับตัวแรกนะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับเพราะว่า ดูแล้วนะครับอาจจะมองได้หลายมุมมองนะครับ อาจจะมองได้หลายมุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็น2 6 3 2 8 3 9 8 3 9 6 3นะครับแต่ข้างล่างนะครับอาจจะชัดหน่อยนะครับ มองได้ระหว่าง08กับ06นะครับแอดมินมองว่าไม่เกินตัว2ตัวนี้แน่นอนนะครับ สำหรับ ชุดล่างนะนี่ครับคือจะมองได้ทั้ง08 06นะครับ มองได้ใน2ลักษณะนะครับแต่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ หรือใครชอบเอาชุดข้างบนมารวมข้างล่างนะครับก็ลองดูนะครับ ก็บ่อยครั้งนะครับที่อ่างตะทองนะครับชุดข้างบนกับชุดข้างล่างจะให้โชคนะครับ ชุดที่จัดเอาไว้จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจัดชุดใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะได้โชคนะครับ อย่างตรงนี้อาจจะเป็น8 308ก็ได้นะครับหรือ208ก็ได้นะครับ สำหรับนะครับอ่างน้ำมนต์นะครับแผงลอตเตอรี่นะครับหน้าวัดนะครับจะเขียนเอาไว้ว่า763นะครับ763กับ06นะครับเด่น4รอง6นะครับเด่น4รอง6นะครับ ก็ลองดูนะครับวันนี้นะครับอ่างตะทองงิ้วรายจะให้โชคหรือเปล่านะครับ สำหรับเลขกำลังวันนะครับของอาจารย์อรุณนะครับเอาละครับมาถึงเรื่องราวดังนะครับตัวนี้ตัวเลขดังนะครับ ไม่รู้ว่าอั้นไปเรียบร้อยหรือเปล่านะครับแต่รู้แต่ว่าดังนะครับ นั่นก็คือตัวเลขของทะเบียนรถนะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับป้ายแดงนะครับรถตู้นะครับ ถอยรถมาใหม่นะครับป้ายแดงนะก็มีการแชร์กันนะครับ เป็น7856นะครับงวดที่แล้วเข้า17ล่างตรงๆนะครับสำหรับป้ายแดงนะครับเป็น BMW นะครับ BMW นะ เป็น BM คันใหม่นะครับเข้า17นะครับงวดนี้ถอยรถตู้คันใหม่นะครับ7856นะครับ ก็ลองดูนะครับจะมาให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่าสำหรับตัวเลขของ ทะเบียนรถนะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ลอง ใครที่ตามอยู่ชอบนะครับเรื่องราวของ เลขจากแม่น้ำหนึ่งก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับจัดชุดได้ตั้งแต่785นะครับ756 856นะครับ แล้วแต่ความชอบหรือว่าจะเอา78กับ56นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับหวยซองนะครับช่วงท้ายนะครับแอดมินก็มีหวยซองมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ซองนี้นะครับซองเดียว 5,000 วิ่งตัวเดียว4จัดล่างให้43หางเดียวเน้นๆนะครับ ตัวเดียวนะครับ1กรกฎาคม2564ล่างนะครับ ผีเสื้อเทวดานะครับให้โชคนางฟ้าจำแลงทานบารมีนะครับ ให้69 19 67 27 50นะครับ เป็น หวย5ชุดนะครับเคยเข้าบ่อยอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆได้ตามก็จะทราบดีนะครับว่าตัวเลขให้โชคบ่อยอยู่นะครับ ก็จะมี50 69 19 27 67นะครับ ก็ใครที่ตามอยู่นะครับเอาไปลุ้นดูนะครับงวดนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ69นี่ตัวเด่นเลยนะครับ50นี่ก็หลายๆสำนักให้นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับยังไม่ตัดนะครับเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มแต่ตัดออกมาแล้ว6ตัวนะครับก็คือเพิ่งจะนำเสนอไปนะครับ แต่ชุดนี้25ชุดก็คือ2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 2 2 3 2 4 2 5 2 7 2 2 7 3 7 4 7 5 7 7 7นะครับ2 8 3 8 4 8 5 8 7 8 2 9 3 9 4 9 5 9 7 9นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ล่าง25ชุดนะครับถ้ายังไม่ตัดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ตามอยู่นะครับก็ลองตัดเล่นดูนะครับ เอาละครับเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของซื้อหวยยังโยมนะครับ 1/7/64 นะครับ914นะครับ140 144009นะครับ เป็นแนวทางของซื้อหวยยังโยมนะครับ เคยแม่นทีเดียวนะครับ914 140 144009นะครับ มาต่อกันที่เลขแม่นบนแม่นล่างนะครับหลายๆท่านถามมานะครับก็งวดนี้ ให้เด่น3บนนะครับ31 35 38 2 3 8 9 3 1 4 3 5เป็นชุด3ตัวนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วเข้า วันนี้นะครับแม่นล่างให้เด่น2มานะครับก็จะมี2 2 2 3 2 6 2 9นะครับ2 2 2 3 2 6 2 9นะครับเป็นแนวทางจาก เลขแม่นบนเลขแม่นล่างนะครับ ถือว่าเข้าบ่อยอยู่นะครับงวดที่แล้วก็เพิ่งจะเข้าไปนะครับ มางวดนี้นะครับ1กรกฎาคม64เป็น เลขของลุงแป้นนะครับใครที่ตามอยู่นะครับ320 20นะครับ426895เป็นชุดที่ทางลุงแป้นให้มาส่วนเลขท้าย3ตัวนะครับจัดมา2ชุดคือ293กับ480นะครับ อันนี้เป็นเน้นลอตเตอรี่นะครับ ส่วนชุดบนนะครับ320หางเดียว20 426895เป็นชุดรองนะครับ แอดมินมาปิดท้ายที่เลขอาจารย์สิงห์นะครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางก็ เด่น3กับ2นะครับบนล่างเลยนะครับจัดชุดมาที่591 592 593นะครับชุด2ตัว91 92 93 23 25 53 63นะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับ ปิดท้ายกันจริงๆนะครับที่เลขของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะครับ เด่นบนให้0นะครับจัดชุดที่260รอง038 058นะครับคู่โต๊ด60 62 02 08ล่าง9นะครับ09 79 59 57นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ